สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษออกเวลา 5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเอามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย เสียงแหบเลยร้องเพลงเยอะสงกรานต์ ร้องเพลงเยอะ ร้องเพลงไวไม่ค่อยจะได้อยู่แต่ได้น้อย เมื่อจะร้องเพลงช้าร้องเพลงช้าก็ไม่มีคนฟัง เลย หาทางร้องเพลงไว เร็วเสียงแหบเลย <coughs> ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้งดรับขายเสียงนะครับไม่ขายเสียงนะช่วงนี้นะ ไม่ไปร้องที่ไหนนะ นอกจากร้องที่บ้านอย่างเดียว เพราะว่าเสียงมันหายไปพักก่อนสักพักหนึ่งก่อน <laughs> จดไปนะครับไม่ต้องฟังนะไม่ต้องฟังนะจดไป6 กับ 7นะครับ6 กับ 7นะ 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7นะครับ 6 2 6 2 6 3 6 4 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4นะครับจดเอาแคปหน้าจอไปนะครับเอาไปเลือกเอาไปเทียบกับสำนักอื่นดูนะครับ ชุดไหนตรงกันชนกันก็ จัดไปนะ เห็นได้ยังครับตามนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีรับนำเลยๆครับสวัสดีครับ